อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ พบกันเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม เผลอแป๊บเดียวนะครับ ผ่านสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมไปอย่างรวดเร็วนะครับ ช่วงนี้ เปลี่ยนฤดูนะครับ รอยต่อระหว่างฤดูหนาวกับฤดูร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังแหละ ทั้ง ไม่ใช่เฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ พายุฤดูร้อนก็เริ่มมีให้เห็นประปรายนะครับ สร้างความเสียหายในหลายพื้นที่นะครับ ก็ก็ระมัดระวังนะครับ แต่นะอืมมันอยู่อยู่อยู่กับธรรมชาตินี่ก็ต้องปรับตัว ส่วนไหนที่ป้องกันได้ก็ป้องกันนะครับ ระมัดระวังได้ก็ระมัดระวัง ก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ อัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลยุโรปนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมามีเตะกันสองลีกนะครับยูโรปาลีกกับยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็แบ่งกันยังไง <laughs> นะครับ เออ นะ ยูโรปาลีกก่อนนะครับ ทีมจากอังกฤษส่งเข้าประกวดสองทีมนะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อคืนนี้บุกไปเนเธอร์แลนด์แหมนะ ไปเสียท่าให้กับ อา แซด อัลค์มานะครับ แพ้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ต้องไปลุ้นนัดที่สอง กลับไปอังกฤษสัปดาห์หน้านะครับ ยังมีโอกาสอยู่นะครับ แพ้ชนะแค่หนึ่งประตูนี่อะไรก็เป็นไปได้นะโดยเฉพาะในเกมเยือนนะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าสเปอร์ พอสมควรนะครับ เพราะว่าบุกไปเสมอเรอัลโซซิดัดนะครับ ทีมจากลาลิก้าสเปนนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งยิงประตูออกนำก่อนด้วยนะครับ ต้นครึ่งหลังนะครับ แต่ก็มาเสียจุดโทษ โดนเจ้าถิ่นไล่ตีเสมอก็ นัดหน้า ไปตัดสินกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ สัปดาห์หน้าก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนผีทุกคนนะครับ ทีมน้องไก่ด้วย ในขณะที่คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ เชลซีหนึ่งเดียวจากเกาะอังกฤษนะครับบุกไปเอาชนะโคเปนเฮเกนนะครับ ถึงถิ่น ทีมจากลีก เอ๊โคเปนเฮเกนเนี่ยมันเดนมาร์กนะ <laughs> เดนิชลีกนะครับ ก็เชลซีเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งก็ชิงความได้เปรียบนะครับ โอ้โหนะกลับไปเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์สัปดาห์หน้าก็ไม่น่าจะมีปัญหาแหละสำหรับเชลซีนะครับ ก็ติดตามนะครับ ส่วนควันหลงนะครับ เกมลิเวอร์พูลกับเปเชเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ ก็มีประเด็นต่อเนื่องกันนะครับ ทั้งลุยส์เอนริเก้นะอืมนะ <laughs> ผลการแข่งขันที่มันค่อนข้างจะ เมื่อเทียบฟอร์มการเล่นนะครับตลอดทั้งเกมนะครับ <laughs> ก็ดูจะไม่แฟร์กับ เปเชแหละนะอันนี้เข้าใจได้นะครับแล้วลุยส์เอนริเก้ก็โหหมายมั่นปั้นมือนะครับ <laughs> เรียกว่า <laughs> ตั้งเป้าเลยว่าจะไปบุกถล่มแอนฟิลด์ว่างั้นแล้วกันนะครับ อืมนะก็นี่แหละเป็นงานที่อาร์เนอร์ชารอตต้องเตรียมรับมือนะครับในขณะที่ ประเด็น ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลนะครับ ไม่ว่าจะ ผู้เล่นทั้งทีมนะครับที่โอ้ฟอร์ม ก็เรียกว่าตก ไปกันอย่างก็พร้อมพร้อมเพรียงกันนะครับเหลือคนเดียวเท่านั้นที่นะครับได้คะแนนเต็มสิบคนเดียวเลยนะครับอลิซงเบเกอร์นะครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของ ลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่ามันมีประเด็นที่ ทีมลิเวอร์พูลเองไปเซ็นสัญญา ผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับ ซึ่ง เหมือนว่าจะเป็นการวางรากฐาน มาเป็น ตัวตายตัวแทนอาริซงเบเกอร์ นะครับ แหมนะ <laughs> และตอนนี้ไอ้ฟอร์ม ฟอร์มการเล่นของ อาริซงแบบนี้นะครับ ซึ่ง สวนทางกันกับฟอร์มของ ผู้ที่ ทีมเราไปเซ็นสัญญาไว้อะจอร์จี้มาดัช วิลลี่อะไรสักอย่าง <laughs> เรียกชื่อยังยังไม่ถูกเลยต้องขอไป <laughs> มันชื่อชื่อมันยาวเดี๋ยวต้องหาชื่อเล่นเรียกแล้วนะครับชื่อมันยาวนะครับ ก็ นี่แหละนะครับปัญหาก็คือว่าฟอร์มการเล่นของผู้ที่จะมาใหม่เนี่ยมันมัน เกิดเครื่องหมายคำถาม ว่า ดีพอที่จะมาเป็นตัวแทน เป็นทายาทผู้สืบต่อ มรดก ของอลิซงเบเกอร์หรือเปล่านะครับ นะ อันนี้ก็น่าสนใจ คือคือคือเราเราเองก็ ว่ากันตามจริงก็ผ่านลิเวอร์พูลก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ เหมือน กับการจากไป การอำลาของ แหมจะเรียกว่าอำลาจากไปก็เรียกว่าการวางมือแล้วกันเนาะ <laughs> วางมือของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ the boss ของเรานะครับ และผู้มาใหม่ กลายเป็นชื่อของอาร์เนอร์ชารอตน่ะ ไม่ใช่รูเบนอโมริม <laughs> แขกเพื่อนอีก แหมไม่เอาไม่เอานะ <laughs> ก็ คือเราก็ได้ยินชื่ออาร์เนอร์ชารอตเป็นครั้งแรกแหละนะครับ อาร์เนอร์เป็นใคร จะมาแทนเจอร์เก้นคล็อปเออนั่นแหละคำถามในวันนั้นนะครับ แต่เชื่อว่า วันนี้ สิ้นสงสัยแล้วนะครับว่า สายตาเฉียบคมของ ทีมงาน ที่อยู่เบื้องหลังของลิเวอร์พูลนะครับ ได้อาร์เนอร์ ชล็อตมานี่ถึงวันนี้ นะ บางทีมันก็ <laughs> ก็ต้องดูกัน ยาวๆ แล้วก็ให้โอกาส รูเบน อโมริมก็เช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่า เปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ทำงานในช่วง เวลาที่ผ่านมา ผลงานอาจจะ ยังไม่เป็นที่ น่าพอใจนะครับ แล้วก็ แหมเกิดเครื่องหมายคำถาม มากมายนะครับ ก็ต้องบอกว่า ต้องให้เวลาแหละนะครับ <laughs> คือ คือมันมันมันบางทีมันก็ ไม่ใช่อะไรที่จะคลิกได้โดยง่ายนะครับ อาร์เนอร์ ชล็อตเองก็ คงมี ความโชคดีในหลายๆอย่างนะครับ การมารับมรดก ของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยอืมนั่นแหละความกดดันน่ะชัดเจนนะครับ เออถ้าพูดถึงความกดดันต่างกันนะเอออาร์เนอร์ ชล็อตมารับงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยโอ้โห ความกดดันนะครับ คือคือเจอร์เก้นคล็อปสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นสถาบันไปแล้ว <laughs> ชั่วโมงนี้นะครับ และก็คงจะตลอดไปด้วยนะครับโอ้โหนี่อาร์เนอร์ ชล็อต จะต้องทำอะไรอ่ะนะ ถึงจะไป รับไม้อ่าเรียกว่า กุมบังเหียน พาลิเวอร์พูล ไปต่อได้อ่ะเออนะต้องทำอะไรบ้างอ่ะอย่าพูดถึงเรื่องแค่การ ได้รับความสำเร็จได้รับการยอมรับเลยนะครับเอาแค่ไม่ตกต่ำลงนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปทำให้ สโมสรลิเวอร์พูลตลอด แปดเก้า ปีที่ผ่านมาซึ่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับรูเบน อโมริมนี่โอ้โห พอชื่อลอยขึ้นมานี่ มันคือดาวรุ่งดวงใหม่ในวงการ ผู้จัดการทีมอืม นะครับ ผลงานความสำเร็จนี่การันตีเรียกว่า พอ พ้นขอบฟ้าขึ้นมานี่ อีริค เทนฮากนี่แทบจะ แอบ แอบต้องใช้คำว่าแอบเลยเห็นบรรยากาศนะครับ แอบขึ้นเครื่องบินส่วนตัว บินกลับบ้านน่ะ โดยไม่บอกลาไม่บอกกล่าวใคร ซึ่งมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง กับ การนำลาของเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ ร้องเพลง ฝากเพลง เรียกว่า จูงมืออาร์เนอร์ ชล็อต พร้อมกับประกาศ รายชื่อผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูล เองเลยด้วยซ้ำอ่ะเออนะ นี่มันมันมัน บรรยากาศมันแตกต่างแต่พอผลงานในรอบ หลายเดือนที่ผ่านมานี่อืมนะ นั่นแหละ ก็เข้าใจได้นะครับว่า ความรู้สึกของเด็กหงส์ในวันนี้ กับเด็กผี ในชั่วโมงนี้ ก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแหละ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็ต้องให้โอกาสนะครับฤดูกาล ยังไม่จบนะครับยังไม่ได้ บทสรุปของฤดูกาลนี้นะครับและ จบฤดูกาลนี้ งานของทั้งสองคนนะครับทั้งรูเบน อโมริมแล้วก็ อาร์เนอร์ ชลอตก็ยังมีต่อ ในฤดูกาลหน้า หรือฤดูกาลต่อๆไปนะครับก็ ในความเป็น ประชากรฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าจะเชียร์ทีมใดรักทีมใดหรือจะเป็นเรียกว่าคู่คู่ขับเคี่ยวคู่รักคู่แค้นกับทีมใดนะครับก็ ยังไงก็เป็นกีฬาแหละนะก็มีน้ำใจให้เพื่อนเสมอยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับเด็กผีทุกคนทุกท่าน ผลงานเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้เร็วนะครับไม่ได้เลวร้ายอะไรเมื่อเทียบกับ ที่ไปเจิมกันล่วงหน้าว่าอืมเสร็จแน่นะครับไปเจอทีมกับจากสเปนนี่แต่ว่า ก็ได้ผลการแข่งขันที่ ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับก็เป็นกำลังใจให้ คว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้มาให้ได้นะครับแล้วก็ไปเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยกันในฤดูกาลหน้า เป็นกำลังใจให้เด็กผีนะครับทุกคนทุกท่าน จากใจเด็กหงส์นะครับ มีสุขทุกคนนะครับวันนี้วันศุกร์แล้วดูแลสุขภาพ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ก่อนเกมลิเวอร์พูลพบเซาท์แฮมป์ตันที่แอนฟิลด์พรุ่งนี้ วันนี้ สวัสดีครับ